ได้แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับจะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1นะครับแล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับ ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมที่เลือกไพ่ชุด1นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปได้สวยอย่างมากนะครับเราก็ work มากพอตัวนะครับขอเพียงแค่คุณพูดจาดีหน่อยครับภาพลักษณ์ดีบุคลิกที่เป็นครับแล้วก็ทำอะไรให้รอบคอบนิ่งแล้วจะดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่2นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหมครับโดยรวมก็มีอะไรที่ไปได้สวยแล้วก็ work มากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับขอเพียงแค่คุณ ชัดเจนในเป้าหมายหน่อยครับใจเย็นนิดนึงแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์หน่อยครับแล้วก็ทำจิตใจให้เข้มแข็งครับรับรอง work ยิ่งกว่า work แน่นอนนะครับมาที่ดวงชะตาวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะโอ้โหโดยรวมถือว่าไปได้สวยแล้วก็ work มากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับขอเพียงแค่คุณขยันหน่อยครับกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงครับจิตใจให้อ่อนโยนหน่อยรับรองนะครับ work โคตรมากนะครับ work ยิ่งกว่า work แน่นอนนะครับก็ ดวงชะตาครับก็จะมีประมาณนี้นะครับจะตีแล้วว่า ดวงชะตานี้นะครับของคนที่เลือก ไพ่ชุดที่1นะครับ2 3อันไหนดีสุดนะครับอาจารย์ขออนุญาต ตีไปที่ชุดที่3เด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ไพ่ดีมีเยอะกว่าไพ่อื่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดเป็นขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจียก่อนหมอดูวิกินี่ สวัสดีครับ